สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่วิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube ครับใน week นี้ผมจะพูดถึงเรื่องของนักเตะบราซิล หัวใจไทยนะครับที่มีชื่อว่าไมค่อน คาร์โดโซนะครับเด็กอัจฉริยะคนนี้ครับเติบโตจากระบบฟุตบอลในไทย แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่สโมสรบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเป็นทีมระดับโลกของประเทศเยอรมันนะครับเรื่องราวของไมค่อนเป็นยังไง และประเด็นเรื่องของสัญชาติที่หลายคนสงสัยว่าไมค่อนเล่นให้กับทีมชาติไทยได้หรือเปล่า ผมจะสรุปทุกอย่างให้ฟังในคลิปนี้ครับ สิ่งแรกสุดนะครับเกี่ยวกับไมค่อน คาร์โดโซที่ทุกคนเนี่ยต้องเข้าใจตรงกันนะครับก็คือณเวลานี้เนี่ยเขาไม่สามารถเล่นให้กับทีมชาติไทยได้ครับแม้ว่าจะพูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วมากๆก็ตามทีครับการที่นักฟุตบอลสักคนเนี่ยจะเล่นให้กับทีมชาติไทยได้นั้นนะครับจำเป็นต้องมีสัญชาติไทยนะครับและสัญชาติไทยเนี่ยจะมีให้ตามหลักสายเลือดก็คือถ้าเกิดคุณมีบิดามารดาเป็นคนไทยเนี่ยคุณก็จะได้รับสัญชาติไทยโดยทันทีครับสำหรับไมค่อนเนี่ยเขาไม่มีสัญชาติไทยนะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนบราซิลและตัวไมค่อนเองก็เกิดที่บราซิลด้วยครับไมค่อนเนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับมี2สัญชาติครับสัญชาติแรกคือบราซิลตามพ่อแม่นะครับและสัญชาติที่2ก็คือโปรตุเกสนะครับนั่นเพราะว่าคุณย่าของไมค่อนเนี่ยเป็นคนโปรตุเกสแต่กำเนิดแต่ว่าอพยพไปตั้งรกรากที่บราซิลนะครับดังนั้นไมค่อนก็เลยขอสัญชาติโปรตุเกสได้เหมือนกันครับและความสะดวกสบายของกฎหมายบราซิลกับกฎหมายโปรตุเกสเนี่ยระบุว่าคุณสามารถถือกี่สัญชาติก็ได้นะครับดังนั้นณเวลานี้เนี่ยไมค่อนสามารถถือพาสปอร์ต2เล่มได้เลยโดยไม่ต้องสละสัญชาติทั้งบราซิลและโปรตุเกสครับสำหรับชีวิตของไมค่อนเนี่ยเขาเกิดที่บราซิลนะครับแต่ว่าย้ายมาไทยตอน2ขวบเนื่องจากคุณพ่อดักลาส คาร์โดโซย้ายมาเล่นในไทยลีกเมื่อปี 2010 ครับเมื่อใช้ชีวิตที่นี่ครับและก็มีเพื่อนฝูงอยู่ที่นี่เนี่ยทำให้ตัวไมค่อนเนี่ยพูดภาษาไทยได้คล่องแคล่วมากๆสื่อสารเข้าใจแบบ 100% เลยนะครับคือไมค่อนเนี่ยรักประเทศไทยแน่นอนนะครับและเขาก็บอกชัดเจนว่าอยากเล่นให้กับทีมชาติไทยในอนาคตนักเตะไอดอลของเขาก็คือชนาธิปสงกระสินนะครับแต่ปัญหาเดียวที่ไมค่อนเนี่ยไม่สามารถรับใช้ทีมชาติไทยได้ก็คือเขาเนี่ยไม่มีสัญชาติไทยครับคือถ้าเกิดไมค่อนเนี่ยจะเอาสัญชาติไทยจริงๆนะครับเมื่ออายุครบ 20 ปีก็สามารถยื่นขอกับกระทรวงมหาดไทยได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากคุณสมบัติทุกอย่างที่เขามีเนี่ยรวมถึงทักษะภาษาไทยที่แตกฉานอ่านได้ฟังได้พูดได้เนี่ยก็น่าจะขอสัญชาติได้แบบไม่ยากนะครับแต่ว่าความซับซ้อนของกฎหมายไทยเนี่ยก็คือถ้าเกิดคุณเลือกสัญชาติไทยไปแล้วนะครับห้ามถือสัญชาติอื่นครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดไมค่อนเนี่ยเขาเลือกจะเป็นคนไทยนะครับเลือกสัญชาติไทยก็ต้องยอมสละทิ้งทั้งบราซิลและโปรตุเกสครับณเวลานี้นะครับด้วยความที่ไมค่อนเนี่ยมีพาสปอร์ตโปรตุเกสอยู่เวลาเขาเดินทางไปไหนมาไหนกับบาเยิร์นเนี่ยเช่นตอนไปทัวร์อเมริกาเนี่ยตัวไมค่อนไม่ต้องขอวีซ่าเลยนะครับเพราะว่าพาสปอร์ตโปรตุเกสเนี่ยมี power อันดับ 4 ของโลกเข้าได้ 174 ประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่าครับ นอกจากนั้นเนี่ยการถือพาสปอร์ตโปรตุเกสอยู่ใน EU เนี่ยทำให้เขาได้ประโยชน์จากการค้าแข้งในยุโรปเป็นอย่างมากครับ ตัวอย่างเช่นที่ยุโรปเนี่ยจะมีกฎหนึ่งครับชื่อว่า Youth Development Rules ครับระบุว่าในประเทศที่อยู่ภายในสหภาพยุโรป เช่นเยอรมันสเปนหรือว่าอิตาลีเนี่ยจะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะภายใน EU เข้าสู่ Academy ได้ทันทีตั้งแต่อายุ 16 ขวบนะครับ ถ้าเกิดอิงตามกฎหมายเนี่ยไมค่อนก็สามารถมากินนอนอยู่ในแคมปัสของบาเยิร์นได้แบบระยะยาวเลยนะครับ ขอแค่ตัวเขาเนี่ยถือพาสปอร์ตโปรตุเกสอยู่ก็เป็นใช้ได้แล้วครับ แต่ว่านักเตะ non EU เนี่ยจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับ ต้องรอถึง 18 ปี จึงจะสามารถเซ็นสัญญามาอยู่ที่ประเทศในสหภาพยุโรปได้ครับ คือไม่ใช่แค่ตอนเล่นเยาวชนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนโตขึ้นไปเนี่ยการถือพาสปอร์ตชาติ EU เนี่ยจะช่วยไมค่อนมากๆ ในเรื่องของกฎหมายและก็เอกสารครับ คือการเล่นบอลในยุโรปเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนยุโรปอยู่แล้วเนี่ยมันก็ง่ายกว่ากันเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ผมพูดตรงๆนะครับผมคิดว่าไมค่อนเนี่ยเขาทิ้งพาสปอร์ตโปรตุเกสไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเขาเนี่ยยังคงมีหวังในเส้นทางสายฟุตบอลยุโรปอยู่แบบนี้ครับ ทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงโอกาสที่ไมค่อนจะเล่นให้กับทีมชาติไทยได้หรือเปล่าในอนาคตคำตอบเนี่ยก็คือมันก็พอมีโอกาสอยู่บ้างเหมือนกันแม้จะไม่เยอะก็ตามครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าการจะขอสัญชาติไทยได้เนี่ยต้องมีเจตจำนงขอสละสัญชาติเดิมที่ถืออยู่นะครับ แปลว่าถ้าเกิดอายุ 20 ปีแล้วเนี่ยตัวไมค่อนเห็นว่าเขาเนี่ยน่าจะเอาดีทางฟุตบอลยุโรปไม่ได้ และอาจจะไม่มีโอกาสติดทีมชาติบราซิลหรือว่าโปรตุเกสชุดใหญ่ ถึงจุดนั้นเนี่ยไมค่อนอาจจะยื่นขอสัญชาติ เพื่อกลายเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่แฟนบอลชาวไทยจะพอคาดหวังได้ครับว่าอนาคตเนี่ยไมค่อนจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือเปล่า สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือรอคอยครับ ทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเจ้าหนูไมค่อนเนี่ยที่เติบโตกับระบบฟุตบอลในไทยเนี่ยอยู่ๆไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกได้ยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ สาเหตุที่ไมค่อนเนี่ยได้รับเลือกให้ไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือบาเยิร์นเนี่ยจะมีโปรเจกต์พิเศษที่ชื่อว่า Global Academy ครับ โดยโปรเจกต์นี้เนี่ยจะมีการคัดเลือกนักฟุตบอลอายุไม่เกิน 17 ปี จากทั่วโลกไปเก็บตัวรวมกันที่แคมป์ของบาเยิร์นครับที่เมืองมิวนิกเป็นเวลา 8 เดือน โดยทางบาเยิร์นเนี่ยจะสอนศาสตร์ความรู้ทุกอย่างในสไตล์บาเยิร์นขนาดแท้ครับ โดยการคัดเลือกนักเตะมาสู่ Global Academy เนี่ยมี 2 วิธีด้วยกัน วิธีแรกเนี่ยคือให้เยาวชนทางบ้านเนี่ยส่งคลิปไปให้บาเยิร์นเนี่ยพิจารณานะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับก็คือ Academy ที่เป็น partner กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยสามารถส่งชื่อนักกีฬาที่มีแวว มาให้สโมสรได้คัดเลือกทันทีครับสำหรับไมค่อน คาร์โดโซนะครับมาด้วยโควต้าของ STB Academy สโมสรเยาวชนในไทยครับที่เป็น partner กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับนั่นทำให้เขาเนี่ยติดเป็น1ใน 22 คนสุดท้ายครับอยู่ในชุด Global Academy ครับเมื่อย้ายทีมปั๊บนะครับไมค่อนเนี่ยก็สร้างความประทับใจให้กับสตาฟของบาเยิร์นตั้งแต่แรกเลยครับเพราะว่าเขาเนี่ยเล่นดีมากแล้วก็ยิงประตูได้ต่อเนื่อง จนทำให้คลาสอัลเกนทาเลอร์ครับหัวหน้าโปรเจกต์เนี่ยรู้สึกชอบมากๆ แล้วก็มองว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันมีของนะครับซึ่งทำให้ไมค่อนเนี่ยเขาเติบโตไปได้อย่างรวดเร็วมากนะครับโดย1 step ครับที่สำคัญมากกับชีวิตของเขาก็คือการคัดเลือกนะครับไปอยู่ในทีมที่มีชื่อว่า World Squad ครับอธิบายก็คือสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะมีทีมระดับ U19 ครับอยู่ 2 ทีมด้วยกัน ทีมแรกคือ Official U19 เป็นทีมเยาวชนอย่างเป็นทางการของบาเยิร์นนะครับ นักเตะดังๆ อย่างพวกโทมัสมุลเลอร์หรือว่าบาสเตียนชไวสไตเกอร์เนี่ยจะมาจากทีมนี้ครับ Official U19 ส่วนทีม U19 ทีมที่2นะครับมีชื่อว่า Bayern World Squad จะมีการรวบรวมนักเตะที่พอมีแววจากทั่วโลก โดยไม่นับนักเตะสัญชาติเยอรมันนะครับ เอามารวมตัวกันแบบเฉพาะกิจเพื่อเดินสายเตะฟุตบอลกัน 1 เดือนเต็มครับ และถ้าเกิดใครในชุด World Squad เนี่ยเล่นได้ดีนะครับ ก็จะถูกสโมสรเชิญเซ็นสัญญาครับให้เป็นนักเตะบาเยิร์นชุด U19 Official ต่อไปครับสำหรับการประกาศรายชื่อ 23 นักเตะครับชุด World Squad เนี่ยตอนแรกไมค่อนไม่ติดนะครับแต่ปรากฏว่ามีนักเตะจากโคโซโวเนี่ยขอถอนตัวไป 1 คนทำให้เหลือโควต้าพื้นที่ว่างอยู่ 1 ที่ครับโดยรอยมาคายนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าโค้ชครับของทีม World Squad เนี่ยเขาเห็นฟอร์มของไมค่อนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เลยตัดสินใจเรียกไมค่อนมาติดทีมในโควต้าสุดท้ายครับทั้งที่ไมค่อนตอนนั้นเนี่ยอายุแค่ 15 ปี เด็กกว่าใครเพื่อน และแบกอายุทีมถึง 4 ปีเต็มๆเลยทีเดียวครับโดยทีม World Squad นะครับไปทัวร์อเมริกาครับแล้วก็ลงแข่งขันหลายเมืองเช่น นอร์ทแคโรไลนา ไมอามี่ วอชิงตัน นิวยอร์ก ก่อนจะกลับมาเล่นเกมสุดท้ายครับที่เมืองมิวนิก โดยจะเจอกับทีม Official U19 ครับสำหรับผลการแข่งขันนะครับทีม Official U19 ครับเจอกับทีม World Squad ปรากฏว่าทีม U19 Official เนี่ยเอาชนะขาดลอย 3-0 โดยไมค่อน คาร์โดโซครับเกมนี้ได้ลงเล่นด้วยในช่วงครึ่งหลังครับวันนั้นนะครับแม้ว่าทีม World Squad จะแพ้เนี่ยแต่ว่าตัวไมค่อนสร้างความประทับใจให้กับสตาฟโค้ชเช่นเคยนะครับพอหลังจบโปรแกรม World Squad เนี่ยรอยมาคายและทีมสตาฟเนี่ยก็นั่งประชุมกันครับเพื่อพิจารณาว่าใน 23 คนเนี่ยที่อยู่ในชุดนี้เนี่ยมีใครบ้างที่ดีพอจะได้ไปต่อกับทีมเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับและปรากฏว่าทั้ง 23 คนเนี่ยมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ผ่านเกณฑ์ครับก็คือไมค่อน คาร์โดโซของเรานั่นเอง โดยบาเยิร์นเนี่ยยื่นข้อเสนอสัญญานักเตะอะคาเดมี่ให้นะครับแล้วก็แจ้งว่าเมื่อไมค่อนอายุครบ 16 ปีบริบูรณ์จะดึงตัวมาอยู่กับทีม U17 ของบาเยิร์นโดยทันทีครับเมื่อไมค่อนนะครับถูกเลือกเป็นหนึ่งเดียวครับจาก 23 นักเตะที่ไปร่วมแข่งขันใน World Squad นะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกดีใจมากแฮปปี้มากครับและอีกอย่างหนึ่งครับที่เขาโชคดีเนี่ยก็คือการถือพาสปอร์ตโปรตุเกสทันทีเพราะมันแปลว่าไมค่อนเนี่ยจะสามารถเข้าแคมป์และก็ร่วมซ้อมกับทีมเยาวชนของบาเยิร์นได้ตั้งแต่เขาอายุครบ 16 ปีบริบูรณ์ครับหลังเซ็นสัญญาครับเป็นนักเตะใน Academy ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับไมค่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เล่น Academy แบบ Official แล้วครับไม่ใช่นักเตะที่มารวมตัวกันแบบบางโปรเจกต์เหมือนอย่าง Global Academy หรือว่า World Squad นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นนักเตะของ Academy บาเยิร์นนะครับก็จะอยู่ในสายตาของทีมชุดใหญ่อยู่ตลอดนะครับคือถ้าเกิดคุณเก่งพอเนี่ยก็มีโอกาสก้าวขึ้นไปติดทีมชุดใหญ่ได้ทุกเมื่อครับหลังจากเซ็นสัญญากันเรียบร้อยนะครับไมค่อนเนี่ยเริ่มต้นเล่นกับทีม U17 ของบาเยิร์นครับในซีซั่น 2024-25 ครับแต่ว่าเขาเนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บหัวไหล่นะครับต้องเข้ารับการผ่าตัดไปช่วงหนึ่งแต่พอหายกลับมาก็เล่นได้ดีเหมือนเดิมครับหลังจากอยู่กับทีม U17 มา 1 ปีนะครับเมื่อเริ่มซีซั่นใหม่ครับ 2025-26 ไมค่อนถูกผลักดันขึ้นไปเล่นในทีมชุด U19 ทั้งที่เขาเนี่ยอายุแค่ 16 ปีเท่านั้นนะครับผมเคยคุยกับไมค่อนนะครับแล้วก็ถามเขาเป็นการส่วนตัวครับถามว่าสิ่งที่บาเยิร์นเนี่ยทำให้เขาเปลี่ยนแปลงจากเดิมมีอะไรบ้างขอแบบเป็นจุดสำคัญเลยนะครับโดยไมค่อนบอกว่าสิ่งที่บาเยิร์นเนี่ยเปลี่ยนแปลงเขาก็คือเรื่องของตำแหน่งการเล่นครับคือในสมัยอยู่ไทยเนี่ยไมค่อนเล่นปีกซ้ายใช่ไหมครับใช้ speed ทะลุทะลวงแต่พอเข้ามาสู่ academy ของบาเยิร์นนะครับโค้ชเนี่ยบอกว่าเขาไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วนะครับแล้วก็จับไมค่อนเปลี่ยนตำแหน่งจากปีกซ้ายไปเป็นกองกลางตัวรุกหรือว่าตำแหน่งหมายเลข 10 ครับคือไมค่อนเนี่ยเป็นนักเตะ skill ดีนะครับแต่ว่าตัวเล็กครับสูงแค่ 165 เซนติเมตรซึ่งในมุมของบาเยิร์นเนี่ยมองว่าแทนที่จะเอาไปปะทะริมเส้นไปชนกับฟูลแบ็กสู้จับมายืน playmaker ดีกว่าคอยเชื่อมเกมคอยแทง killer pass ใช้ความคล่องตัวเพื่อเอาตัวรอดซึ่งไมค่อนก็บอกว่าพอเล่นไปเรื่อยๆในตำแหน่งหมายเลข 10 เนี่ยเขาก็รู้สึกชอบตำแหน่งนี้มากที่สุดครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่บาเยิร์นเนี่ยเจาะจงครับสั่งให้ไมค่อนต้องทำก็คือต้องเรียนภาษาเยอรมันทุกวันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่อยู่ Global Academy นะครับตัวไมค่อนเนี่ยเรียนภาษาเยอรมันสัปดาห์ละวันครับแต่ว่าพอเซ็นสัญญามาอยู่กับทีม Official Academy จริงๆนะครับเขาต้องเรียนภาษาเยอรมันทุกวันเลยครับทีนี้เนี่ยตอนที่ผมได้คุยกับไมค่อนนะครับก็มีโอกาสถามเขาไปเหมือนกันครับถามว่าภาษาเยอรมันของเขาเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับพูดว่า Guten Morgen หรือว่า Danke ได้หรือยังนะครับซึ่งตัวไมค่อนเนี่ยเขาก็หัวเราะนะครับเขาบอกว่าโอ้ไปไกลกว่านั้นเยอะมากนะครับสามารถสื่อสารได้เข้าใจเกิน 50% แล้วครับจุดเด่นของไมค่อนเนี่ยที่เขาพิเศษกว่านักเตะเยาวชนคนอื่นๆนะครับก็คือเขาตั้งใจเรียนภาษามากๆนะครับอย่างภาษาไทยเนี่ยพูดได้ 100% เต็มโปรตุเกสพูดเข้าใจเป๊ะ 100% เต็มนะครับอังกฤษเนี่ยพูดเข้าใจสื่อสารได้ประมาณ 80% และล่าสุดเยอรมันก็ได้ประมาณ 50% แล้วนะครับเมื่อคุณเนี่ยสามารถสื่อสารได้มากขนาดนี้สามารถใช้ได้หลายภาษานะครับก็สามารถคุยได้กับแทบทุกคนในทีมบาเยิร์นครับเท่ากับว่าไมค่อนเนี่ยสามารถสื่อสารได้ถึง 4 ภาษาเลยนะครับก็คือไทยกับโปรตุเกสเนี่ยพูดได้คล่องแคล่วแน่ๆอังกฤษก็พูดได้เยอะนะครับ 80% นะครับแล้วก็ภาษาเยอรมันเนี่ยพูดได้ประมาณ 50% แล้วนะครับทีนี้เนี่ยผมถามไมค่อนครับผมถามมาว่าเฮ้ยอย่างภาษาโปรตุเกสหรือว่าภาษาไทยเนี่ยก็เข้าใจได้นะครับว่าทำไมพูดเก่งโปรตุเกสเนี่ยพ่อแม่ใช้อยู่แล้วใช่ไหมครับส่วนภาษาไทยเนี่ยก็ใช้ทุกวันที่โรงเรียนนะครับแต่ว่าอังกฤษเนี่ยทำไมเขาสามารถพูดได้ดีด้วยนะครับไมค่อนตอบผมว่าก็เพราะว่าเขารู้ว่าอนาคตเนี่ยคือไม่คิดจะหยุดนิ่งเล่นฟุตบอลอยู่แค่ที่ไทยเท่านั้นแต่ว่าความฝันของเขาเนี่ยคือการเล่นฟุตบอลที่ยุโรปดังนั้นภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษากลางสำหรับสื่อสารเนี่ยจึงสำคัญมากเขาก็เลยตั้งใจเรียนครับก็ต้องบอกว่าเป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับคนที่มีความฝันอยากเป็นนักเตะอาชีพครับสำหรับ step ต่อไปของไมค่อนครับก็คือการมองไปสู่ชุดใหญ่นะครับของบาเยิร์นมิวนิกนะครับหน้าที่ของนักเตะชุด U19 เนี่ยนอกจากซ้อมและก็แข่งบอลเยาวชนแล้วนะครับจะมีภารกิจอีกหนึ่งอย่างครับก็คือเวลาที่ทีมชุดใหญ่เนี่ยต้องการซ้อมแบบ 11 ต่อ 11 นะครับเด็กๆเนี่ยจะถูกเรียกตัวไปช่วยรุ่นพี่ด้วยคือว่าง่ายๆเนี่ยก็คือเอาเด็กมายืนเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เนี่ยได้ลองแท็กติกครับในฤดูกาล 2025-26 นะครับบาเยิร์นเนี่ยเรียกตัวนักเตะชุด U19 มา 10 คนเพื่อลงทีมซ้อม ซึ่งไมค่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ปรากฏว่าในการซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับไมค่อนเนี่ยเล่นดีมากๆครับจนไปสะดุดตาแวงซองกองปานีเฮดโค้ชของทีมชุดใหญ่นะครับหลังจากนั้น 2 สัปดาห์นะครับกองปานีเนี่ยได้เรียกตัวไมค่อนกับบ็อกดานโอลิเชนโกครับกองกลางชาวยูเครน ซึ่งเป็นนักเตะจากชุด U19 แค่ 2 คนเท่านั้น กลับไปซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่อีกครั้งนะครับไมค่อนเขาเล่าครับเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่นับเลนนาร์ดคลาวนะครับที่ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นไปแล้วเนี่ยคนนั้นเนี่ยเขาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ทุกวันอยู่แล้ว ในบรรดานักเตะชุด U19 เนี่ยสโมสรเรียกแค่ตัวเขากับบล็อกดานโอลิเชนโกและจากนั้นไม่นานนะครับตัวบ็อกดานโอลิเชนโกก็ไม่ถูกเรียกเหลือแค่ตัวไมค่อนคนเดียวเท่านั้นที่ถูกเรียกตัวไปอย่างสม่ำเสมอครับไมค่อนเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาเนี่ยมีโอกาสเคยคุยกับแวงซองกองปานีเหมือนกันนะครับโดยบอกว่าเหตุผลที่เรียกตัวมาซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่เนี่ยก็เพราะว่าชอบความทุ่มเทและทุกครั้งที่ซ้อมเนี่ยตัวไมค่อนก็จะทำผลงานได้ดีเสมอนะครับสำหรับคำว่าซ้อมดีที่กองปานีพูดถึงเนี่ยก็คือการทุ่มเทเต็มที่ใส่ยับแบบสุดตัวนะครับโดยที่เยอรมันเนี่ยการซ้อมจะมีความเข้มข้นเท่ากับการแข่งจริงเลยนะครับเตะเป็นเตะซึ่งไมค่อนเนี่ยแม้จะมีอายุแค่ 16 ปีครับแต่เขาเนี่ยไม่เกรงกลัวใครครับเวลาต้องชนกับพวกแฮร์รี่เคนโจชัวคิมมิชหรือว่าแซชกนาบรีนะครับเขาเนี่ยจะวิ่งใส่เลยนะครับไม่มีเกรงกลัวศักดิ์ศรีของใครหรือว่ากลัวว่ารุ่นพี่จะเจ็บยิ่งซ้อมดุดันเท่าไหร่เนี่ยรุ่นพี่ยิ่งชอบครับทีนี้เนี่ยผมถามไมค่อนครับว่าจากการซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมาเนี่ยนักเตะคนไหนที่เขารู้สึกประทับใจมากที่สุดนะครับไมค่อนบอกครับว่าถ้าเกิดแว็บแรกเลยเนี่ยก็คือไมเคิลโอลิเซ่ครับเพราะว่าเทคนิคดีมากๆส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือโยชัวคิมมิชนะครับเป็นกองกลางที่เล่นเหมือนแบบดูง่ายไปหมดรับบอลมาหมุนตัวจ่ายข้ามแกนไปอีกฝั่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่เก่งจริงเนี่ยไม่สามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับและอีกคนหนึ่งครับที่ตัวไมค่อนเนี่ยชื่นชมครับก็คือลีออนโกเรสกาครับนักเตะกองกลางที่มีพลังเยอะเป็นคนที่แข็งแรงมากๆครับไมค่อนเนี่ยได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นอย่างต่อเนื่องร่วมกับเลนนาร์ดคลาวนะครับดาวรุ่งพรสวรรค์อีกคนจนถึงปัจจุบันนะครับไมค่อนเนี่ยซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นเกินกว่า 10 ครั้งแล้วครับซึ่งว่ากันตรงๆนะครับการได้อยู่ในสายตาของแวงซองกองปานีอย่างใกล้ชิดแบบนี้ทำให้แอบหวังได้เหมือนกันว่าอนาคตอันใกล้ไมค่อนอาจจะถูกเลื่อนชั้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ได้เหมือนกันครับการได้ซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นเนี่ยได้เตะร่วมกับแฮร์รี่เคนหลุยส์ดีอาร์สและก็นักเตะอีกมากมายเนี่ยถือเป็นเกียรติประวัติที่ยิ่งใหญ่แล้วนะครับโดยไมค่อนเนี่ยบอกว่าโอ้โหตอนนี้อายุแค่ 16 แต่ว่าได้รับโอกาสขนาดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเกินฝันแล้วครับอย่างไรก็ตามความตั้งใจของเขาเนี่ยไม่หยุดอยู่แค่นี้แต่คือการเล่นอาชีพให้ได้สักครั้งในอนาคตครับสุดท้ายครับก็อยากเป็นกำลังใจให้ไมค่อนจริงๆนะครับไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเด็กน้อยที่เราเนี่ยเคยเห็นตอนออกรายการซุปเปอร์เทนนะครับตอนนี้ใกล้เคียงแล้วครับที่จะได้เล่นกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ คือไมค่อนเนี่ยเขาเติบโตมาจากโครงสร้างของฟุตบอลไทยแท้ๆเลยนะครับแต่ยังสามารถไปได้ไกลขนาดนี้เพราะสิ่งที่เขามีเนี่ยก็คือ mindset ของความเป็นมืออาชีพตั้งใจซ้อมตั้งใจเรียนภาษาทำตัวให้พร้อมที่สุดนะครับเพื่อที่โอกาสพอมาถึงเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะได้คว้ามันไว้ได้โดยทันทีครับนี่แหละครับคนที่อยากเป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยก็จะพยายามทุกอย่างที่จะไปสู่จุดนั้นให้ได้สำหรับแฟนบอลไทยเนี่ยที่หวังว่าสักวันไมค่อนจะเล่นให้กับทีมชาติไทยนั้นนะครับผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับอย่างไมค่อนตอนนี้เนี่ยอายุแค่16เองนะครับเขาจะตัดสินใจขอสัญชาติไทยได้ก็ต่อเมื่ออายุ 20 ปีขึ้นไปแล้วนะครับแต่สมมุติก่อนหน้านั้นเนี่ยน้องได้รับข้อเสนอจากบราซิลหรือว่าโปรตุเกสให้ไปเล่นกับทีมชาตินั้นๆนะครับและไมค่อนเนี่ยเลือกจะไปก็อยากให้แฟนบอลไทยเนี่ยอย่าไปผิดหวังอะไรในตัวน้องเขานะครับคือส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าปล่อยให้นักเตะเนี่ยได้เติบโตแล้วก็ก้าวไปไกลที่สุดน่าจะดีกับตัวเขามากกว่านะครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ยสมมุติว่าไมค่อนเนี่ยเลือกเล่นให้กับบราซิลหรือว่าโปรตุเกสชาติใดชาติหนึ่งนะครับผมก็คิดว่ามันเป็น choice ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากกว่าเล่นให้กับทีมชาติไทยแน่ๆครับสรุปคือถ้าเกิดไมค่อนเนี่ยมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในอนาคตเนี่ยก็เป็นเรื่องน่าดีใจนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยเขาเล่นให้กับทีมชาติอื่นเราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยจะเล่นให้กับทีมชาติไหนเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดไมค่อนได้โอกาสเล่นกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกจริงๆนะครับก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆไทยคนอื่นได้ด้วยครับเพราะว่าตัวไมค่อนเนี่ยก็ถือเป็นเด็กคนหนึ่งครับที่โตมากับโครงสร้างของฟุตบอลไทยเขาเนี่ยครั้งหนึ่งเคยเล่นที่สโมสรในไทยรวมถึงที่โรงเรียนมัธยมที่ไทยด้วยนะครับมันทำให้เราได้เห็นนะครับว่าต่อให้เขาเนี่ยจะโตที่ไทยก็เถอะนะครับแต่ขอเพียงแค่คุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นและก็มี mindset ที่ถูกต้องบวกกับโชคชะตาเป็นใจอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็สามารถก้าวไปได้ไกลจนเป็นนักเตะระดับนานาชาติได้เช่นกันครับนี่แหละครับทุกคนคือเรื่องราวของไมค่อน คาร์โดโซนะครับนักเตะที่เติบโตมาจากระบบฟุตบอลไทยแต่ตอนนี้เนี่ยย้ายไปเป็นนักเตะอะคาเดมี่ของบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยแล้วนะครับและก็ดูเหมือนว่าเฮดโค้ชครับรวมถึงผู้บริหารเนี่ยจะชอบไมค่อนซะด้วยนะครับบางทีเนี่ยเราจะได้เห็นเขาลงเล่นให้กับทีมเสือใต้ในระยะเวลาอันใกล้ครับก็เป็นกำลังใจให้กับไมค่อนนะครับส่วนเรื่องสัญชาติเนี่ยก็รอดูอนาคตว่าน้องเขาจะเลือกบราซิลโปรตุเกสหรือว่าจะเลือกทีมชาติไทยนะครับนี่คือทั้งหมดครับของวิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.